สวัสดีครับ ผมอนุวัฒน์จาก NBT_Chanthaburi วันนี้ผมจะมาบอกข่าวสารน่ารู้ให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกันครับ ตามมาตรการนโยบายของรัฐบาลได้มีการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ครับ ธนาคารออมสินได้เปิดมาตรการบริการปล่อยสินเชื่อ สอง ประเภท ให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระ และสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่มีรายได้ประจำที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยเปิดให้ลงทะเบียนแจ้งความจำนง กรอกข้อมูล ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ธนาคารออมสิน ได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช โดยที่ไม่ต้องไปที่ธนาคารครับ โดยแบ่งออกเป็น สอง ประเภทโครงการได้แก่ ประเภทที่ หนึ่ง โครงการสินเชื่อฉุกเฉิน ตามมติคณะรัฐมนตรี ธนาคารออมสินสนับสนุนสินเชื่อวงเงิน รวม สองหมื่น ล้านบาท ให้บริการด้วยสินเชื่อ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ครับ วงเงินกู้ต่อรายสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ผ่อนชำระคืนนานถึง สอง ปี โดยไม่ต้องชำระเงินกู้ หก งวดแรกครับ ที่สำคัญคือไม่ต้องใช้หลักประกันใดๆ คุณสมบัติของผู้กู้ มีสัญชาติไทย อายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอน สามารถติดต่อได้ ประกอบอาชีพอิสระที่มีรายได้เดือนละไม่เกิน สามหมื่น บาท ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เช่น พ่อค้าแม่ค้า คนขับรถโดยสารแท็กซี่ สามล้อ มัคคุเทศก์ เป็นต้นครับ โครงการที่สอง ได้แก่ โครงการสินเชื่อพิเศษ ตามมติคณะรัฐมนตรี เพื่อเสริมสภาพคล่องตัวชั่วคราวในการดำรงชีวิต แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบดังกล่าว ธนาคารออมสินสนับสนุนสินเชื่อวงเงินรวม สองหมื่น ล้านบาท สินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้มีรายได้ประจำ ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า วงเงินกู้ต่อรายสูงสุด ห้าหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ให้ผ่อนชำระคืนนานถึง สาม ปี โดยการค้ำประกันสามารถใช้บุคคลหรือหลักทรัพย์ค้ำประกันได้ เพียงมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป สัญชาติไทย มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอน สามารถติดต่อได้ เป็นผู้มีรายได้ประจำ แต่รายได้ลดลง หรือขาดรายได้เนื่องจากได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ครับ ซึ่งทั้งสองโครงการนี้ ธนาคารออมสินเปิดให้บริการจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ และในวันนี้น้องอนุวัฒน์ NBT_Chanthaburi ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า และธนาคารออมสินครับ และเพื่อนๆ สามารถติดตามข่าวสารน่ารู้กับอนุวัฒน์ NBT_Chanthaburi ได้ใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ